นึกเสียใจมาตลอดถ้าวันนั้นเราไม่พูดเรื่องนั้นออกไปอสนะคงไม่ต้องมาติดอยู่ในโลกที่แสนโหดร้ายนี่ลาก่อนนะอสศนะฟังนะวันนี้พวกเราจะไปให้ถึงชันติฮ่าเลยนี่คงเป็นแค่การหวานมาเมล็ดพันเองครับแต่ก็อยากให้เจ้าพวกนั้นเตลิดจนฆ่ากันเองอยู่นะในความจริงสมุทรมีโลกแห่งเกมมมดนะ อยากให้ฆ่ากันเองเนี่ยเหรอทำไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมาล่ะทุกคนเริ่มชินกับการเคลียร์เกมแต่จะเลอเปิดช่องว่างให้เจ้าพวกนั้นไม่สิจะเผลอเปิดช่องว่างให้กับเกมนี้ไม่ได้อยา่าอากอในเมื่อได้ยินเรื่องนั้นแล้วเจของนิ่งเฉยอยู่ไม่ได้หรอกถ้าอย่างนั้นเขาต้องเปิดสงครามกันแล้วสักวันโลกนี้จะไม่ใช่สถานที่เพื่อเคลียร์เกม ไปกันเลยฉันหักหลังคนหลายพันที่ฉันล่างที่กำลังเฝ้าเราการปลดปล่อยไม่ได้แล้วคะ่ะน,นี่มันไม่เหมือนกับตอนเบตา้เาเ,เอานี่ไปกินเ<า>ย้เย้สอร์ทออนไลน์โปรเกรสซีฟสแกร์โซแห่งสนธยาโซ